จ้าสบายดี มื้อนี้ได้มาพบกับเป้เนาะทางช่องจักกะจ่อย chennel มื้อนี้เฮาสิมาสอนตัดต่อวิดีโอเนาะด้วยโปรแกรม KineMaster ก่อนอื่นเบิดเนาะทุกท่านต้องมีแอปตัวนี้ก่อนเนาะ KineMaster ซึ่งเข้าไปโหลดอยู่ในตัวนี้เนาะ App Store ตัวนี้เนาะอ่าพิมพ์เข้าไปเลยเอาพิมพ์เข้าไป ตัวนี้มันจะขึ้นมาเลยเนาะเข้ามาตัวนี้เนาะคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแล้วเราก็เปิดเปิดตัวนี้เนาะแล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้เราแต่สำหรับของข้าพเจ้าแม่นได้ติดตั้งไว้แล้วนะข้าพเจ้าจะไปเข้าเลยเนาะจะเอามาเลือกเอาตัวนี้เลยเนาะติ๊กเข้าที่ไม้บัวเลือกเอาที่สิบหกต่อเก้าตัวนี้อย่าลืมเด้อเราต้องได้ติ๊กเอาสิบหกต่อเก้าเพราะว่ามันเหมาะสำหรับคลิปที่จะเอาไปลง YouTube หรือว่าลงเพจ Facebook เนาะเมื่อเราติ๊กเข้ามามันจะเห็นเป็นรูปแบบนี้เนาะเราก็ไปเลือกเอาที่แคมแคมเมราเนาะอ่ามันจะเป็นวิดีโอที่เราถ่ายไว้เนาะเราก็ไปติ๊กกันเลยเอ่อเอาตัวใดตัวนี้ว่าตัวนี้เนาะหลังจากที่เราได้วิดีโอเนาะครบหมดแล้วเราก็ไปติ๊กที่หมายถึกอยู่เทิงมุมขวานี้เนาะก่อนอื่นเบิดเนาะท่านใดที่อยากตัดต่อวิดีโอนั้นต้องมีวิดีโอเป็นของตัวเองก่อนเนาะแม่นเราได้ไปถ่ายคลิปมาไว้ก่อนเนาะในโทรศัพท์ของเราจึงได้เอามาตัดต่อเนาะถ้าเราไปถ้าไปลอกเอาวิดีโอของคนอื่นแล้วยันมันผิดลิขสิทธิ์ของเจ้าเนาะแน่นอนนะแต่ละวิดีโอแต่ละเพลงมันต้องมีลิขสิทธิ์สำคัญนะระวังเรื่องลิขสิทธิ์หลังจากที่เราได้วิดีโอเราแล้วเนาะเราก็ติ๊กที่หมายถึงโอเค
โอ้เราได้
เราก็มาเริ่มตัดกันเลย
ขี่รถไปชนะก็โอ้เงาได้ขี่รถไปชนะ
ตัวนี้มันจะเป็นการเว้าสองเทื่อเนาะ เราจะตัดออก เราก็ติ๊กเข้าไป ให้มันเป็นขอบสีเหลืองแล้วก็ติ๊กเข้าไปที่รูปกรรไกรหรือว่ารูปมีดกระตัดนี่เนาะ จะเห็นได้ว่าตัดแยกหัวอ่าน ไปทางตัดแยกไปทางซ้ายของหัวอ่าน และตัดไปทางขวาของหัวอ่านเนาะ หรือว่าเราจะแยกหัวอ่านเราก็คลิกเข้าไปแยกหัวอ่าน หรือว่าแยกและแท็กเฟรมภาพหนึ่งก็ได้เนาะ ตัวนี้เนาะเฮ็ดเป็นภาพเป็นภาพเราก็คลิกไปเลยค่อยสิตัดออกไปทางซ้ายเนาะ แต่คลิกไปทางซ้ายนี่มันก็ออกไปเลย หลังจากนั้นเราก็ติ๊กหมายถูกเนาะก็จะได้เนาะ
โอ้เหงาเด้ขี่รถยาเชียนัดก่อน
เราก็ฟังวิดีโอเราไปเนาะ
ใจ แม่ชื่อให้
เบิ่งว่าตัวใดที่ว่ามันบ่ถูกใจบ่ถูกหยังเราเราก็ตัดออกเนาะ ก็คือกินนี่แหละเนาะ
เชี่ยวก็มายังไง
หรือว่าวิดีโอนั้นมันยาวเกินไป
สาวสาวบ้านไหน
เราก็ตัดออกเนาะ
บ้านเหนือ
หรือว่าวิดีโอนั้นมันสั้นเกินไปเราก็เพิ่มเข้าอืม
โอ้งานนะเออ
ก็คลิกเข้าไปคือเก่าหั้นแหละเนาะ ให้มันเป็นแบบนี้เนาะ เป็นขอบสีเหลืองก็เข้าไปนี่เนาะ ตัดทั้งซ้ายทั้งขวาเลือกเอาแล้วก็ติ๊กหมายถูกโอเคเนาะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตัวนี้ หลังจากนั้นเนาะ ถ้าหากว่าเราอยากได้เสียงเนาะประกอบหรือว่าเป็นเสียงเพลง หรือว่าเป็นเสียงอ่าเอฟเฟกต์เราก็เข้ามาที่ตัวนี้เนาะ Audio นี่เนาะ ทางขวามือนี่เป็นรูปอันน่ะโน้ตเพลงนี่เนาะ ตัวนี้ถ้าท่านใดที่ว่ายังบ่ทันได้โหลดมาเป็นเสียงเอฟเฟกต์หรือว่าเป็นเสียงเพลงนั่นก็เข้าไปที่ร้านค้าตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้มันต้องใช้เงินอินเทอร์เน็ตหน่อยหนึ่งเนาะใช้อินเทอร์เน็ตหรือใช้ Wi-Fi ก็ได้เนาะตัวนี้ ตัวนี้อันน่ะถ้าหากว่ามันเป็นพรีเมียมมันจะได้เสียเงินค่าลิขสิทธิ์เขาแน่นอนตัวนี้หากตัวใดมันเป็นอันน่ะเขาเขียนใช่ว่าฟรีคือคือตัวนี้เนาะนี่ฟรีเนาะนี่ฟรีดาวน์โหลดแล้วก็ถ้าเราโหลดมามันก็สิบ่ได้เสียเงินเนาะแต่ของข้าพเจ้านั้นได้โหลดมาแล้วข้าพเจ้าจะเข้าไปเอาอยู่พี่เลยเนาะอยู่นี่ตัวนี้ เข้าไปที่โฟลเดอร์แล้วก็คลิกเข้าไปที่ raw นี่เนาะ R A W นี่เนาะเราก็ไปเลือกเอาเสียงเอฟเฟกต์ที่ว่าเราถูกใจ <laughs> เสียงชุย หรือว่าสิเอาเสียงอันใดอันหนึ่งก็ได้เนาะอยู่นี่เนาะ อ่าเสียงว้าวลองเบิ่งเนาะแล้วเราก็มา เราติ๊กเข้าเนาะสังสิสังเกตเห็นว่ามันเป็นอันน่ะ ตัวนี้เนาะให้มันเปิดฟังเนาะตัวนี้เนาะ หมายบวกนี่เนาะให้เราเพิ่มเข้าเนาะถ้าเราบ่ติ๊กหมายบวกมันก็บ่เพิ่มเข้าให้เราเนาะ เราต้องมาติ๊กเอาที่หมายบวกตัวนี้เนาะเห็นบ่มันจะเข้ามาเนาะ ถ้าว่าติ๊กเข้าแล้วมันบ่ถูกใจเรา เราก็สามารถลบออกได้ตัวนี้อ่า หลังจากที่เราได้มาแล้วเนาะ เราก็ไปฟังเบิ่งวิดีโอของเราเนาะ
เสี่ยวตัวมายังไง มาเพื่อตัวไปลบสาวสาววันไหน บ้านเหนือผู้
อ่า จะเข้าจังหวะหนึ่งเนาะส่วนตัวไปลมสาวใส่เสียงว้าวไปเนาะอ่า
เพื่อตัวไปลบสาวสาววันไหน บ้านเหนือผู้ไปไป
โอเค <laughs> วิดีโอก็อยากตลกหน่อยหนึ่งเนาะ
เออเฮ้ยเชี่ย
ชวนเสี่ยวไปลมสาวเพิ่นว่า
บ้านเสียตัวอะไร
อ่า โอเคแล้ว หรือว่าท่านใดอยากจะใส่เป็นอ่า เสียงดนตรีหรือว่าเสียงเพลงก็ได้เนาะก็เข้าไปบ่อนเก่านี่แหละ Audio บ่อนเก่านี่ไปเลือกเอาที่คลังเพลง แต่ตัวนี้ต้องเราต้องได้โหลดมาคือเก่าเนาะได้โหลดคือเก่าเข้าไปที่ร้านค้าคือเก่าหั้นแหละเนาะ ตัวนี้สิเป็นเสียง Only You แปลว่าอันใดก็บ่รู้เนาะภาษาอังกฤษ This is me หรือว่าสิเอาอยู่นี่ก็เสียงเป็นเสียงกีตาร์เนาะ อ่าก็ติ๊กหมายบวกเข้าไปเลยเนาะ
ไปไป ไป
อืม แต่ว่ามันบ่ถูกใจหรือว่าแนวใด เราก็สามารถ undo คืนอยู่มุมขวานี้ได้เนาะ นี่ undo คืน เดี๋ยวมันก็สิออกให้เนาะ บ่ถูกใจเราก็สามารถเลือกเอาได้ มันคือว่าแล้วโปรแกรมนี้มันมีหลายลูกเล่นเนาะ ลูกเล่นมันมีหลาย ยังมีหลายอันที่ที่จะบอกให้รู้ที่จะสอนให้รู้เนาะ ถ้าเฮ็ดคลิปเดียวลงไปเนาะมันจะยาวโพดเนาะ สอนจะบ่เบิด มันต้องได้เฮ็ดหลายๆคลิปตัวนี้ สอนไปทีละหน่อยทีละ อี พี อี พี เนาะ เฮ็ดเป็น อี พี ไปจั่งสิได้ สอนแต่ละอันเนาะ ตัวนี้เนาะเราจะขี่รถถีบเนาะ เปิดมา
ไปไป
อันนี้ข้าพเจ้าจะเอาเสียงเอฟเฟกต์มาใส่เป็นเสียงอันน่ะมอเตอร์ไซค์เนาะ โมโตไบค์นั่นแหละเนาะ ว่าเสียงรถจักรภาษาลาว โมโตไบค์เนาะ สิเอามาเป็นประกอบเป็นเสียงอันน่ะรถจักรยานเนาะ มันสิตลกตลกหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> หลังจากเราได้แล้วเราก็ติ๊กหมายบวก เออหมายถึกนี่เนาะ ขออภัย เราก็มาพังเบิ่งเนาะบัดนี้
ไปเที่ยวมาเที่ยวตัวไปลูกสาว
<laughs> แน่
เที่ยวตัวมายังไงมาเที่ยวตัวไปลูกสาวสาวบ้านไหนบ้านเหนือพูดไปไป
<laughs>
เออพ่อไอ้เชี่ยวเอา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 
จะโอเคเนาะ คิดว่าโอเคแล้วส่ำนี้เนาะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเนาะ เจ้าวิดีโอของสำหรับการตัดต่อของเราก็มันก็ง่ายๆเนาะ ในมือถือของเรานี่แหละ เจ้าสำหรับคลิปเราก็ได้แล้วเนาะ คิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วส่ำนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็ออกไปเลยเนาะ ออกมานี่เลย อ่า จะเห็นเนาะ แล้วเราจะมาเปิดเบิ่งอยู่นี่เนาะ ผลงานของเรา เปิดเบิ่งเลยเนาะว่ามันจะเป็นอะไร
โอ้เหงาเด้ขี่รถยาเชียนัดก่อน มา มา รถจักรคู่ใจ มุมแม่ชื่อให้ ขี่ไปชอบชาวโคขี้อักเด้น้องเด้
เจ้าเจ้าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจหลายๆสำหรับคนที่อันนะเขาเบิ่งจนจบเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอขอบใจ